โครงงานนี้จัดทำขึ้นโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อศึกษาและดำเนินการในสถานที่ที่ตั้งอยู่ณ ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ ที่อยู่ 96 หมู่ 1 บ้านหนองนกเขียน ตำบลหนองนกเขียน อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี เหตุผลที่เลือกสถานที่นี้เป็นที่ตั้งของโครงงานเนื่องจากมีความเหมาะสมกับเป้าหมายของโครงงาน เช่น การศึกษา ทดลอง หรือเก็บข้อมูล มีทรัพยากรและสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นต่อการดำเนินโครงงาน ตั้งอยู่ในสถานที่ที่เข้าถึงง่ายสำหรับผู้จัดทำและกลุ่มเป้าหมาย ข้อมูลเจ้าของสวน นางศรีสุดาสายทอง หรือคุณแม่ศรี บ้านสวนยายศรี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี เกษตรกรเจ้าของสวนหน่อไม้ฝรั่ง สมัยก่อนคุณแม่ศรีได้ปลูกอ้อย ปลูกมัน ซึ่งรายได้มันต้องรอคอยเวลา 5-6 เดือน หรือว่าเป็นปีกว่าจะหาเงินก้อนได้ รายรับน้อยกว่ารายจ่าย จึงพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้มีรายรับเข้ามา จนกระทั่งได้มาปลูกหน่อไม้ฝรั่ง กว่าจะมาปลูก คุณแม่ศรีได้ไปอบรมที่เกษตรอำเภอ เจ้าหน้าที่เกษตรได้แนะนำให้ไปปลูกหน่อไม้ฝรั่ง เป็นพืชที่น่าปลูก ให้ผลผลิตได้ดี คุณแม่ศรีจึงได้ไปศึกษาดูงานที่ไร่ไพลิน บ้านท่าลาด อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น จนปัจจุบันคุณแม่ศรีได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่มาเป็นสวนหน่อไม้ฝรั่ง บนพื้นที่กว่า 3 ไร่ โดยคุณแม่ได้บอกว่าการปลูกหน่อไม้ฝรั่งในหนึ่งครั้ง สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ถึง 5-6 ปี แล้วยังมีรายได้ต่อวันเข้ามาตลอด หมวดที่ 1 การเตรียมอุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์และวัตถุดิบ เตรียมวัตถุดิบ เมล็ดพันธุ์หน่อไม้ฝรั่ง เมล็ดปอเทือง 1 ชั่วโมง เตรียมอุปกรณ์ ถุงพลาสติก 3x5 กระติกสำหรับเพาะชำ ผ้าขาว ริบบิ้นเกษตร เสาพยุงต้น หนังยาง ถุงหูหิ้ว กะละมัง มีด ตะแกรง ตาชั่ง กรรไกรตัดกิ่ง บัวรดน้ำ 1 ชั่วโมง 40 นาที เตรียมปุ๋ย ปุ๋ยคอกขี้วัว ปุ๋ยหมัก ขี้วัว ฟาง แกลบ ปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยอินทรีย์สูตร 21 7 14 ปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15 ไตรโคเดอร์มา โดโลไมต์ 3 ชั่วโมง 30 นาที เตรียมอุปกรณ์การวางระบบน้ำ สายน้ำหยดปั๊มน้ำ วาล์วเปิดปิดท่อ PVC ท่อ PE ที่เจาะรูสายน้ำหยดโซลาร์เซลล์ใช้เวลา 6 ชั่วโมง เตรียมอุปกรณ์การขุดดิน รถไถโรตารี่ จอบและเสียม ใช้เวลา 2 ชั่วโมง โรงเรือนเพาะชำมีขนาดยาว 3 เมตร กว้าง 2 เมตร การเตรียมดินสำหรับปลูก เตรียมดินเพาะปลูก นำดินหมักน้ำจุลินทรีย์ 168 ชั่วโมง 7 วัน ผสมดินที่หมักไว้ 2 ส่วน แกลบ 3 ส่วน ปุ๋ยคอกขี้วัว 1 ส่วน ผสมกันไว้ 15 วัน 360 ชั่วโมง กรอกดินที่หมักลงถุง เพาะชำแรงงาน 5 คน 16 ชั่วโมง 2 วัน วันละ 8 ชั่วโมง เตรียมดินสำหรับแปลงปลูกไถหน้าดิน 2 ชั่วโมง 2 รอบ หว่านปุ๋ยโดโลไมต์ 1 ชั่วโมง 45 นาที ไถกลบหน้าดิน 1 ชั่วโมง หว่านปอเทืองเพื่อบำรุงดิน 1 ชั่วโมง 30 นาที รอปอเทืองเติบโต 1,440 ชั่วโมง 2 เดือน ไถกลบปอเทือง 1 ชั่วโมง หมักปอเทืองไว้ 45 วัน 1,080 ชั่วโมง การวางระบบน้ำ วางแผนการวางสายน้ำหยด 3 ชั่วโมง วางสายน้ำหยดแรงงาน 3 คน เจาะดูสายน้ำหยด 25-30 เซนติเมตร แรงงาน 4 คน 24 ชั่วโมง 3 วัน วันละ 8 ชั่วโมง การติดตั้งระบบน้ำ ติดตั้งเครื่องปั๊มน้ำ ท่อ PVC เข้ากับเครื่องปั๊มน้ำ ต่อท่อ PVC เข้ากับสายน้ำหยด เชื่อมต่อวาล์วเปิดปิด เข้ากับสายน้ำหยด ใช้โซลาร์เซลล์ในการปั๊มน้ำขึ้นมาจากบ่อบาดาล แรงงาน 4 คน 6 ชั่วโมง 20 นาที ทดสอบระบบน้ำ 1 ชั่วโมง หมวดที่ 2 การเพาะปลูก การเพาะเมล็ด นำผ้าขาวห่อเมล็ดแล้วแช่ไตรโคเดอร์มาไว้ 1 ชั่วโมง บ่มเมล็ดพันธุ์ไว้ในกระติก 168 ชั่วโมง 7 วัน นำมาลงถุงเพาะชำแรงงาน 4 คน 24 ชั่วโมง 3 วัน วันละ 8 ชั่วโมง รอเมล็ดพันธุ์เติบโตก่อนที่จะนำมาลงดิน 1,440 ชั่วโมง 2 เดือน รดน้ำตอนเช้าทุกวัน วันละ 20 นาที 20 ชั่วโมง 2 เดือน การเพาะปลูก ขุดหลุมแรงงาน 5 คน 8 ชั่วโมง ใส่ปุ๋ยอินทรีย์สูตร 21 74 แรงงาน 3 คน 2 ชั่วโมง รดน้ำ 1 ชั่วโมง นำต้นกล้าในถุงเพาะชำลงแปลงแรงงาน 3 คน 24 ชั่วโมง 3 วัน วันละ 8 ชั่วโมง รดน้ำหลังจากลงแปลง 1 ชั่วโมง 20 นาที นำเสาพยุงต้นลงหลุม ใช้ริบบิ้นขึงตามเสา 14 ชั่วโมง 2 วัน วันละ 7 ชั่วโมง หมวดที่ 3 การดูแลผลผลิต การดูแลผลผลิตในเวลา 4 เดือน การใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15 ทุกๆ 5 วัน เป็นเวลา 4 เดือน 48 ชั่วโมง 24 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง ฉีดพ่นทางใบทุกๆ 5 วัน เป็นเวลา 4 เดือน 48 ชั่วโมง 24 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง ใส่ปุ๋ยหมัก เดือนละ 1 ครั้ง 12 ชั่วโมง 4 ครั้ง ครั้งละ 3 ชั่วโมง รดน้ำวันละ 1 ชั่วโมง ใช้เวลา 120 ชั่วโมง ถางหญ้าเดือนละ 1 ครั้ง แรงงาน 4 คน 32 ชั่วโมง 4 ครั้ง ครั้งละ 8 ชั่วโมง ตัดแต่งกิ่งทุก 2 สัปดาห์ แรงงาน 3 คน 48 ชั่วโมง 8 ครั้ง ครั้งละ 6 ชั่วโมง พรวนดินเดือนละ 1 ครั้ง 32 ชั่วโมง 4 ครั้ง ครั้งละ 8 ชั่วโมง รอผลผลิตเจริญเติบโต 2,880 ชั่วโมง 4 เดือน การเก็บเกี่ยวผลผลิตในเวลา 2 เดือน เก็บเกี่ยวผลผลิต เก็บผลผลิตที่มีความยาวประมาณ 26 เซนติเมตร เก็บทุกวันเป็นเวลา 2 เดือน โดยใช้แรงงาน 4 คน 180 ชั่วโมง วันละ 3 ชั่วโมง หมวดที่ 5 การคัดเกรดและการชั่ง การคัดเกรดและการชั่ง นำหน่อไม้ใส่บ้องแล้วตัดโคนออก ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า 1 ชั่วโมง คัดไซส์หน่อไม้ฝรั่งตามเกรดดังนี้ เกรด A หน่อใหญ่ เกรด B หน่อกลาง เกรด C หน่อเล็ก ใช้เวลา 1 ชั่วโมง นำหน่อไม้ฝรั่งมาชั่งน้ำหนัก 1 กิโลกรัมต่อ 1 มัด 1 ชั่วโมง หมวดที่ 6 การปิดบรรจุภัณฑ์ การปิดบรรจุภัณฑ์ใช้หนังยางมัดรวมกันให้เป็นกำไว้ 1 กิโลกรัม ใส่ถุงหูหิ้วไว้เพื่อเตรียมจัดส่ง ใช้เวลา 1 ชั่วโมง หมวดที่ 7 การเตรียมส่ง การเตรียมส่ง ตรวจสอบความเรียบร้อยของผลผลิต 1 ชั่วโมง จับเรียงกันไว้ให้เป็นระเบียบเพื่อรอพ่อค้าคนกลางมารับ 1 ชั่วโมง 30 นาที และสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณคุณศรีสุดาสายทอง เจ้าของสวนหน่อไม้ฝรั่ง ที่ให้การสนับสนุนข้อมูลและสถานที่ในการจัดทำโครงการนี้ รวมถึงอาจารย์มณิชชัยแสงที่ให้คำแนะนำและช่วยเหลือในทุกขั้นตอน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้จนจบค่ะ